ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ EP 61 วันนี้นะคะ ขออนุญาตเอาเรื่องเงินเงินทองทองมาแชร์กันบ้างดีกว่า เมื่อตอนเย็นค่ะ เพิ่งดูคลิปของดร.ยุ้ยนะคะ ที่เป็น ผู้ช่วยอาจารย์ชัชชาตินะคะ ด้านกลยุทธ์ของกทม. แล้วก็ยังเป็นผู้บริหารบริษัทเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ดร.ยุ้ยได้มาแชร์ว่า ในช่วงนี้ช่วงที่เศรษฐกิจซบเซา เราควรจะลงทุนกับอะไรนะคะ แต่แพนมาสะดุดใจกับคำถามของวิทยากรที่ถามว่า แล้วถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ยังไม่ได้มี เงินมากมายเหมือนเจ้าของกิจการล่ะ คุณจะออมที่ไหนดีที่สุดนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะ ก็ตรงกับหลักการที่แพนได้เรียนมาจากบลจ.เนาะ ว่าถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนสิ่งแรกเลย ให้เราเช็คว่าบริษัทเรา มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือไม่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Provident Fund PVD กองนี้แพนมักจะบอกว่ามันเป็นกองทุนไร้พ่ายจริงๆนะคะ เพราะว่าเงินที่เราโดนตัดออมเข้าไปไม่ว่าจะ 3% 5% หรือ 7% เนี่ย บริษัทจะสมทบเข้ามาในจำนวนที่เท่ากัน แต่ก็จะมีข้อแม้ค่ะว่าบางบริษัทอาจจะ แม็กอยู่ที่ 7% ยกตัวอย่าง เราอาจจะสมทบได้ถึง 10% แต่บริษัทจะสมทบคืนมาอีก 7% หมายความว่า เงินของเราเนี่ยค่ะ 10% ที่ถูกหักเงินเดือนไป บริษัทก็จะให้ตอบแทนกลับมาอีก 7% ใช่ไหมคะ แล้ว 10% กับ 7% เนี่ยที่เราถูกหักจากเงินเดือนเราค่ะ จะถูกนำเข้ากองทุนและนำไปบริหารต่อตามสิ่งที่เราซึ่งเป็นเจ้าของเงินเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนเลือกสรร บางคนอาจจะเลือกไปลงหุ้น 80 ตราสารหนี้ 20 บางคนอาจจะลงตราสารหนี้อย่างเดียวเลย เพราะไม่อยากเสี่ยง ก็มีหลากหลายค่ะ จำง่ายๆ บริษัทเรามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหม ถ้ามีเงินของเราเอาไปใส่กองนั้นรับรองโตแน่นอนค่ะ 2 ถ้าไม่มีล่ะ กองทุนภายนอกบลจ.ต่างๆ มีค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แต่ไม่ได้ทำในสวัสดิการที่ว่าเราออม 10% สมทบ 7% ไม่ใช่นะคะ แต่กลายเป็นว่าเราสามารถออมตามกำหนดที่กลต.ที่แจ้งไว้หรือว่าสรรพากรให้เราหักลดหย่อนได้เท่าไหร่ เราก็ต้องออมในเรทนั้นนะคะ ไม่ขาดไม่เกิน กำไรนะคะก็จะได้จากเงินที่เราสามารถขอคืนภาษีได้จากสรรพากรและ 2 กรณีที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราที่เราซื้อไว้อะค่ะ มีอัตราการเติบโตขึ้น ซึ่งแนวโน้มการเติบโตเนี่ยค่ะ มีแน่นอนนะคะ เพราะว่ากองทุนที่เป็นซื้อจากบลจ.เนี่ย เราต้องถือยาวเลยค่ะ ถึงอายุ 55 ปี ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสำรองเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บไว้เลี้ยงชีพถูกไหมคะ เราสามารถที่จะมีเงินทุนเอาไว้ใช้ยามที่เราออกจากงานแล้ว เพราะฉะนั้นเงินตัวนี้ค่ะ เป็นเงินที่ดูแลตัวเราเองนี่แหละในอนาคตเนาะ เพราะฉะนั้นเช็คง่ายๆเลยค่ะ บริษัทไหนมี ให้เราออมในองค์กรของเราก่อน ถ้าไม่มี ตัดเงินของเรามาออมที่บลจ.ที่เราสะดวก ที่เรามีบัญชีธนาคารอยู่ การออมคือเรื่องของความสม่ำเสมอ เราจะสม่ำเสมอได้ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่ามันง่าย ถูกไหมคะ ยิ่งหักบัญชีไปเลย เราไม่ต้องมาคอยโอนเอง หรือไม่ต้องไปธนาคารทุกครั้งที่เราจะออม ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นแพนย้ำเป็นรอบที่ 485,400 ค่ะ การออมอยู่ที่นิสัยไม่ใช่จำนวนเงิน เพราะฉะนั้นอยากมีเงินออม อยากมีเงินเก็บ ออม 100 ทุกๆเดือน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการออมเงินแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ เล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ คำนี้ได้เสมอ ใช้ได้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ